เอาละครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมในรายการ Kiw kiw TV นะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมายังน้ำตกที่อยู่บริเวณ Sal Terrea นะครับผม ซึ่งน้ำตกตรงนี้มันจะอยู่ ตำแหน่งนี้นะครับ ตรงที่ผมกำลังยืนอยู่นี่เลยครับผม วิธีการเข้าไปนะครับ เราต้องบั๊กเข้าไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าทาง ผู้พัฒนาเขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้นะครับผม เพื่อนๆอาจจะยังสงสัยว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่บริเวณแถวๆนี้ก่อนเลยนะครับ บริเวณที่ผมกำลังยืนอยู่นี่เลย แล้วเพื่อนๆจะเจอกับภูเขาที่มีกราฟิกแปลกๆนะครับ ให้เราเข้าไปในภูเขาลูกนั้นนะครับ แล้วจะเจอกับ พื้นที่มีรอยแยกนะครับผม ให้เราพยายามปีนลงไปนะครับ โดยที่เราต้องขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่พอตัวละครของเราทำท่าปีนแล้วอ่ะ ให้เราค่อยๆปีนเฉียงซ้ายไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราปีนลงไปตรงๆอ่ะ ตัวละครของเราจะเด้งขึ้นมาให้เราปีนลงไปใหม่นะครับ ผมอาจจะยากนิดนึงนะ เอาละครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราไปทางขวานะครับ มันจะมีภูเขาให้เราปีนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้เราปีนข้ามไปเลยครับผม เอาละครับ พอถึงตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆบินตามผมมาเลยนะครับ เราจะบินเข้าไปยังใต้น้ำตกกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็เข้ามาอยู่ในใต้น้ำตกแล้วนะครับผม ก็เป็นอันจบคลิปสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับผม ในนี้นะครับก็จะมีดอกบัวสำหรับทำอาหารนะครับ แล้วก็มีดอกไม้สีม่วงนะครับ เอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วก็มีแร่นะครับ ที่เอาไว้สำหรับอัปเกรดตัวละครเช่นกันนะครับ แล้วก็มีหีบไม้อีก3ใบนะครับผม